ผลกรรมจากการเป็นหนี้ข้ามภพข้ามชาติ แม้ตายก็ต้องชดใช้ เรื่องเล่าจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องของการเกิด การตาย เรื่องของบาปบุญ และจิตสุดท้ายก่อนตายไปนั้นมีมากมาย ดังเช่น เรื่องตายจากคนไปเกิดเป็นวัว จากหนังสือ ตายแล้วไม่สูญ โดยมีผู้มาถามว่า เรื่องตายจากคนแล้วไปเป็นผีนั้นไม่สงสัยแต่อยากทราบว่าคนที่ตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์รับใช้มีบ้างไหม ก็พอดีอาตมาไปพบเข้าเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของอดีตใกล้ปัจจุบัน เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระภิกษุศรีวัดแก้วแจ่มฟ้าได้เล่าเรื่องนี้ให้พันโทพระพินิจศาลาฟังอาตมาทราบมาจากพระพินิจศาลาอีกทอดหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่ามีชายชาวจีนคนหนึ่ง ชื่อเก๊า มีภรรยาเป็นคนไทย ชื่อทองคำ ตั้งร้านค้าขายอยู่ที่ตลาดน้อย จังหวัดพระนคร สมัยที่คุณพระเล่าเรื่องนี้ เขายังนิยมเรียกเมืองบางกอก กรุงเทพหรือพระนครนั้นเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นในภายหลัง นับถอยหลังจากพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ไป สามสิบเจ็ด ปี สมัยนั้นแกค้ายาฝิ่นได้ถูกไฟไหม้ร้านค้า ขณะที่เกิดเพลิงไหม้ร้านค้านั้นเป็นเวลาดึกสงัด แกรู้สึกตัวขึ้นต่อเมื่อไฟลุกลามมากเสียแล้ว แกเก็บสมบัติส่วนอื่นไม่ทันเลย คว้าเอาบัญชีค้าขายออกมาได้อย่างเดียว โดยคิดว่าเอาอะไรไม่ได้ก็ช่างได้บัญชีไว้คงไม่อดตาย เพราะยังมีลูกหนี้ที่มาซื้อยาฝิ่นที่ยังไม่ได้ชำระเงินอีกหลายราย ต่อมาแกก็เลิกขายยาฝิ่น หันมาค้าขายชันและน้ำมันยาง จึงไปซื้อวัวมาตัวหนึ่งสำหรับบดชันขาย แกบดชันขาย แกก็ค่อยๆร่ำรวยขึ้นตามลำดับ จนปลูกตึกเป็นที่อยู่และร้านค้า ตอนนี้แกรวยมากก็คิดถึงความดีของเจ้าวัวคู่ยาก เพราะหลังจากไฟไหม้ร้านค้าฝิ่นแล้ว แกก็เกือบสิ้นทรัพย์ ต่อมาค้าขายเล็กๆน้อยๆ พอมีทุนบ้าง ก็ซื้อวัวตัวนี้มาบดชัน เป็นเหตุให้มีฐานะมั่นคง จนมีตึกมีร้านอยู่ จึงไม่อยากจะรบกวนเจ้าวัวเพื่อนยากให้ลำบากอีกต่อไป จะขายให้ชาวบ้านเอาไปใช้งานหรือก็เกรงว่าวัวจะต้องทำงานหนักอีก จะขายให้แขกก็เกรงว่าแขกจะฆ่า จะเอาไว้ที่ร้านค้าก็ไม่มีที่เหมาะสม ตรึกไปตรองมาก็คิดได้ว่า วัดทองนพคุณ ฝั่งธนบุรี สมัยนั้นเป็นวัดอยู่ในสวนที่มีบริเวณกว้าง สนามหญ้าก็ใหญ่โต คุณเท่าแก่เก้า แกมองเห็นประโยชน์สองทางคือ หนึ่ง ถ้าแกเอาเจ้าวัวตัวนี้ไปถวายพระ พระท่านไม่มีงานใช้ เจ้าวัวตัวนี้ก็อยู่เป็นสุขสมกับความตั้งใจของแก ปรารถนาจะให้มันพักผ่อน ไม่ต้องทำงานต่อไป สอง พระจะได้อาศัยวัวเก็บหญ้าในลานวัด กินเป็นอาหาร เป็นการช่วยพระปราบหญ้าไปในตัว เมื่อแกหารือกับคุณนายทองคำศรีภรรยาเป็นที่ตกลงกันแล้ว แกก็นำเจ้าวัวของแกข้ามจากฝั่งพระนครมาฝั่งธน สมัยนั้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่มี ต้องอาศัยเรือจ้างข้ามฟาก ตอนที่แกเอาวัวข้ามแม่น้ำ แกให้เจ้าวัวตัวนั้นว่ายน้ำ ตัวแกนั้นนั่งบนเรือ ถึงแม้วัวจะเหนื่อยหน่อย แกก็คิดว่าเป็นการเหนื่อยครั้งสุดท้าย เมื่อข้ามฟากไปยังฝั่งธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกก็จูงเจ้าวัวเพื่อนยากไปฝากเจ้าอาวาส เมื่อท่านเจ้าอาวาสรับฝากแล้ว แกก็กลับบ้านมานอนสบายใจที่ได้สงเคราะห์วัวตัวที่แกรักได้สมเจตนา พอเช้าวันรุ่งขึ้น แกก็ต้องแปลกใจที่เจ้าวัวตัวนั้นมายืนอยู่หน้าประตูตึก สมัยนั้นวัวหรือม้าหรือควายเดินในท้องถนนหลวงไม่ใช่ของแปลก เพราะสัตว์พวกนี้มีมากในถนนหลวง รถหาได้ยากเต็มทน วันหนึ่งมีรถยนต์ผ่านหน้าไม่เกินสี่เที่ยวเป็นอย่างมาก รถที่ใช้เป็นพาหนะส่วนใหญ่ก็เป็นรถม้า นานๆจะพบรถเจ๊ก เมื่อแกกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว แกก็นำเจ้าวัวตัวนั้นกลับไปให้พระวัดทองนพคุณใหม่ ตายจากคนไปเกิดเป็นวัว คืนนั้นเองคุณเฒ่าแก่เก๊าแกนอนหลับไปแล้วฝันว่าเจ้าวัวตัวนั้นมันมาหามาบอกชื่อตัวเองว่าชื่อลก เมื่อสมัยที่แกขายยาฝิ่นนั้น นายลกหรือวัวตัวนั้นเคยซื้อยาฝิ่นเป็นสินเชื่อไว้ ยังชำระหนี้ไม่หมด เห็นว่าเลิกขายยาฝิ่นก็เลยไม่ยอมจ่ายเงินให้ เจ้าวัวตัวนั้นที่มาเข้าฝันก็พูดต่อไปว่า เมื่อฉันเป็นหนี้นายและยังไม่ได้ชำระหนี้ ฉันจึงมาเกิดเป็นวัวเพื่อให้นายใช้งาน เป็นการชำระหนี้ด้วยแรงงาน ขอนายจงไปเอาฉันมาใช้งาน จนกว่าฉันจะตายไปตามสภาพ ฉันจึงจะพ้นหนี้ ถ้านายไม่เอาฉันมาใช้ ชาติต่อไป ฉันก็ยังจะต้องมาเกิดเป็นวัวให้ใช้งานต่อไป โอกาสที่จะหมดโทษก็จะไม่มี ถ้านายสงสารฉัน ขอให้นายไปรับฉันมาใช้งานตามเดิมเถิด พอเช้ารุ่งขึ้น คุณเฒ่าแก่เก๊าก็สำรวจตรวจสอบบัญชีลูกหนี้ พบชื่อลกจริงๆ มีหนี้ตามบัญชีอยู่ สามสิบหก บาท เมื่อหลักฐานมีตรงตามความฝัน แกก็ไปนำเจ้าวัวแสนซื่อของแกมาไว้ที่บ้านตามเดิม ใช้งานเพียงวันละนิดละหน่อย พอเป็นธรรมเนียมจนกว่ามันจะตาย เรื่องนี้คุณพระพินิจบอกว่าเจ้าพวกวัว ควาย ช้าง ม้า ที่ถูกใช้งานหนักๆ โดยไม่มีค่าจ้างค่าแรง แต่ผลที่ได้รับเป็นเครื่องตอบแทนความเหนื่อยยากก็คือ หญ้าสดบ้าง หญ้าแห้งบ้าง เห็นจะเป็นเพราะสมัยเป็นมนุษย์คงจะโกงเงิน คือเป็นหนี้แล้วไม่ยอมชำระหนี้สิน แบบนายลกนี้เป็นแน่ บางทีเจ้าของเงินเขาไม่ว่า แต่กฎของกรรมว่าเสียเอง ทั้งๆที่เจ้าของเงินไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเรื่องการถูกลงโทษ ส่วนพวกวัวควายที่ถูกเขาใช้งานแล้ว เมื่อเขาหมดความต้องการ ก็จะถูกเจ้าของฆ่าเป็นอาหาร ก็คงจะเนื่องมาจากชาติก่อนเคยฆ่าสัตว์ประเภทนั้นตาย จึงต้องไปเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้น และต้องถูกฆ่าตายจนกว่าจะครบจำนวนตามที่เคยฆ่ามาแล้ว ก็เป็นอันว่าคนที่คิดจะหลบหนีด้วยการฆ่าตัวตาย เพื่อเจ้าหนี้จะได้ตามทวงไม่พบ ถ้าเรื่องนี้มีผลตามที่ท่านคุณพระพินิจได้เล่าให้ฟังแล้ว ก็หนักใจแทนท่านที่หลบหนี เพราะถ้ารับใช้สมัยเป็นคน เพื่อการชำระหนี้ด้วยแรงงาน ยังมีโอกาสกินข้าวกินขนมได้อย่างเจ้าหนี้ เหนื่อยก็ขอร้องผลัดผ่อนได้ ร้อนก็บอกได้ แต่ตอนที่เกิดเป็นวัวเป็นควายนั้น แสนจะระทม หิวอาหาร กระหายน้ำ เหนื่อย ยุงกินริ้นกัด หมดทางที่จะรายงาน เพราะพูดไม่มีใครรู้เรื่อง มันเป็นกรรมที่แสนจะทรมาน